สวัสดีครับ kapaopae Game วันนี้นะครับ เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับกุนซือ Pochettino นะครับ ของ ทีม PSG นะครับหรือปารีสแชงแชกแมงนะครับ เราไปหาซื้อมาแล้วครับ ใช้แผนการเล่น 4231 นะครับ แผนนี้พอเล่นกับบอทแล้วรู้สึกว่า มันเติมเกมกันดีนะครับ วิ่งกันค่อนข้างดีแล้วก็ เกมรับก็อยู่ในโหมดที่ดีนะครับ ช่วยกันสกัด ช่วยกันรับช่วยกันลุกนะครับ เราจะไปเล่นในโหมด ยิง 1 ลูก 2 ลูก 3 ลูก5 ลูกนะครับ 1 ลูก 3 ลูก 5 ลูกนะครับ เพราะว่ายังไม่กล้าไปลงแรงนะครับ เราจะอัพค่าสปิริตทีมนะครับ ให้มันได้ 99 ก่อนนะครับ ค่อยเอาไปลงนะครับ เดี๋ยวนี้เรา ลองมา search หา ผู้เล่นกันนะครับ ที่จะมาแข่งกับเรานะครับ เป้าหมายคือยิง1ลูกนะครับ ครับเจอแล้วครับ อัปเดตแล้วครับอ๋อเจอแรง1076ครับ มาเล่นด้วยกันนะครับ ก็คือ เราอาจจะแรงสูงกว่านะครับ แต่เราก็ค่าสปิริตเราก็ยังไม่ถึงนะครับ ที่มาเล่นตรงนี้ก็เพราะว่าเนี่ยครับ มันจะได้ค่าสปิริตทีมนะครับ ขึ้นไปอีกนะครับ เขามาในแผน 5212 นะครับ ใช้หลัง 5 ตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบว่าเราจะเจาะเข้าไปได้ไหมนะครับ แผนของ Pochettino ก็จะเป็นสไตล์ ต่อบอลนะครับ ต่อบอลทำชิ่งนะครับ ค่อยๆ เคลื่อนที่เข้าไปในแนวรุกนะครับ ส่วนตัวผมไม่นิยมที่จะโยนข้ามหัวนะครับ เพราะเล่น แล้วทำไมมันไม่เข้ามือก็ไม่รู้นะครับ มันโยนแล้วมันไม่ได้นะครับ เป็นบางครั้งที่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าในเกมจะเป็นยังไงนะครับ
So, perfect blue skies, almost no wind, beautiful sunshine.
เดี๋ยว ขอไปเจอกันในเกมครับผม
These are indeed conditions for the beautiful game.
ก่อนนะ
The backdrop here, picturesque, idyllic. No doubt one of the best days of the footballing calendar, and it has added to a really jovial, happy mood in the stands, helping to raise the level of sound by more than a few decibels. Shirt sleeve order, very much the dress code. This place simply a monument to the game. So much prestige, so much pride, so much passion whenever football is played here. The action has already started. Now it's Owen. Questions were asked, but he's given the answers. Mbappe gets flagged offside.
Kimmich. Maldini tries to get it forward quickly. Nicely controlled. Cruyff. Cruyff!
I can't speak highly enough of the keeper after that save.
ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ ครับสำหรับ
Can't stop thinking about it.
ใครว่าแรงพันแรง900 800นี่จะไม่เก่งครับบางคนนี่เล่นเก่งเลยนะครับ
Mbappe.
เดี๋ยวเรา ให้
Now it's Messi.
เมสซี่
And Messi!
โอ้เมสซี่ปั่นเข้าไปครับ ลูกนี้นะครับกดยิงแล้วก็กดลูดลงนะครับมันจะเป็นการปั่นนะครับถ้าใครมี
First blood drawn.
skill ของการปั่นอย่างเมส
That is just remarkable, the amount of bend he got on that.
ซี่เนย์มาร์ นะครับ หรือว่าพวก
Well, the ball flight may be unpredictable, but the predictable part was the technique.
ที่ จอมปั่นนะ มันจะติดนะครับ
It screamed goal all the way.
จ่ายให้ เมสซี่แล้วก็ยิงแล้วก็ลูดลงนะมันจะเป็นการปั่นนะลองไปหัดกันทำดูนะครับ
Deadlock broken, it's 1-0.
It's so often the case with goal scorers, little influence, and all of a sudden, bang.
เขาก็ต่อบอลกันดีนะ ครับ ต่อบอล กันดีมากครับ
And it's Cruyff. That's not going to make it.
แต่ผมรู้สึกว่าเวลาอัดคลิปนะครับ มันจะหน่วงๆมันจะเข้าช้าหน่อยนะ
It's come through. Owen, shot a goal!
เฮ้ยลูกนี้โอ้โหเสร็จเลยครับ
He has done it!
พูดยัง
And that is about as cool as they come.
ไม่ทันขาดคำนะครับ โอ้
He picked his spot expertly.
สุดยอดเลย ครับ
Well, I think two keepers would have had a hard time keeping that one out, never mind one.
ลูกนี้ ไล่ไม่ทันนะ ครับ
There was real venom in the strike
1-1 แล้วครับ ไม่ธรรมดานะครับ
and clear composure from the placement.
อย่าประมาทนะครับสำหรับแรงสูงเวลาเจอแรงที่ว่า
And that has added a whole new complexion to the game.
ต่ำกว่านะ ครับ บางท
Well, they just couldn't have responded any better, Peter.
ี เขา
Yeah, there's the old cliche about how teams can lose focus after scoring, but you still have to take your chances.
เล่นแล้ว มาเจอกับเราแล้วเรานี่ฟอร์มกากกว่า เองนะครับ นะครับ เนต้าเมสซี่ปั่นไหม
Brilliant.
He's gone for it!
ปั่นนะครับโอ้ย <laughs> ลูก
They score! And again they hit the front.
นี้กดปั่นเฉยๆกดลูดลง นะ
There was to be only one outcome.
ปั่นเฉยๆนะ ไม่ได้ยิงเลยนะ
Well, he always had the measure of the keeper there.
เมสซี่ 2 เม็ดแล้วครับ
Such confidence and composure.
ใครเคยเล่นหลังห้าแล้วคิดว่ารั่วนะครับพวกผมนี่เล่นไม่ได้เลยหลังห้าวันนี้มาใช้หลังสามหลังสี่
So we have a breakthrough. Now how will things develop from here?
ส่วนใหญ่ทีมที่เล่นนี่จะไปใช้ หลังสามครับ
Listen, when it comes to goals, Peter, in this team,
หลังสี่ไม่ค่อยนิยมใช้ นี่กำลังมาเล่นโปเชติโน่
he's always the number one contender, and he's done it again.
มาลองดู นะครับ กลับมานำอีกครั้งนะครับ จะเอาอยู่หรือเปล่านะถ้าเสมอหรือแพ้นี่คิดว่าลงไปเยอะแน่นอนครับ
Vieira.
ค่อยๆ เล่นค่อยๆต่อบอลครับ
Kimmich gets it back.
ไม่มีคำว่าถ่วงเวลาครับ บุกได้บุก
Driving on now. What can they conjure from here?
คิมิ
It is quite a run he's making here.
ดลงมาแล้วเอาไงคิมิด
Has a hit!
ซัดโอ้โหยิงนกไปเลย ครับ
Oh, that is rather wayward.
ยิง นกตกปลาครับคิมิด
It was more possible than probable, and the outcome backed it up, Peter.
ครับ <laughs> กองกลางตัวรับนะจากแบ็คขวาเป็นกองกลางตัวรับ เขาตัดเกมตัดบอลได้แล้ว
Cruyff. Mbappe.
เอ็มบัปเป้ไง จ่ายเมสซี่เมสซี่
It's found its way to him.
เมสซี่
Messi! And the ball's come out.
โอ้โหลูกนี้เขาเซฟได้ครับ นะครับได้ลูกเตะมุม
Neymar, a regular corner taker.
ครับเนม่า โยนเข้าไป โอ้ย เดวิด
Real chance!
โอ้ โหลูกนี้เกือบได้ประตูเหมือนกัน นะครับ
Too close for comfort.
เดวิส กองหลังแบ็กซ้ายจาก บาเยิร์นมิวนิกครับ เดวิสหรือเดวี่เนี่ย <laughs> เดวี่หรือเปล่า
Kimmich.
แต่เล่นดีมากนะครับตัวจริง
Oh, good interception. De Ligt.
ครึ่งแรกน่าจะ 2-1 ก่อนนะครับ
Referee's had a look, and he's blown his whistle for half-time.
รอดตัวไปครับ
So, a really good half of football.
เกมที่ แรกเราครองบอลเยอะกว่ายิงเยอะกว่านะครับ
Three goals and just one separating them.
แต่เขาก็สวนมาเป็นระลอกเหมือนกันนะครับไม่ธรรมดานะครับ
It's kind of a hard one to call, Peter, isn't it?
เราก็ยังไม่เปลี่ยนตัวนะครับ
I mean,
ใช้ชุด เดิมก่อนครับ
from what we've seen so far, both sides have provided ample evidence that
เดินมาครึ่งหลังเลยครับผม เล่นกันสนุกสนุกครับ
they can add more goals, and I'm sure their respective managers have reminded them
ไม่ต้อง ซีเรียสนะครับไม่ต้องไปถ่วง เวลานะครับ ใครที่ เจอกันนะครับ
that the next one will be pretty crucial. So it's going to be interesting to see
ก็ เล่นด้วยความมีสปิริตนะครับ
how the teams come out for the next period.
อย่าไปบ้าแรง เกินนะครับ
Well, it remains very delicately poised, and based on the promise we've seen through the first 45 minutes, I wouldn't be surprised if this takes another twist or two.
มัน เป็นการเล่น เพื่อให้เราพัฒนา ฝีมือนะครับไม่ใช่ ขึ้น แรง 1,600 1,700 แล้วจะ
It certainly would be in keeping.
ได้รางวัล อะไรนะครับไม่ใช่ได้อะไรนะครับเราไม่ได้ไปแข่งนะ
Very little in it. And Messi!
เมสซี่โอ้โห <laughs> ลูกนี้
That's a half-decent try.
สามเหลี่ยมจริงๆโอ้โห
Messi, just denied by a lick of paint.
ชนคาน สามเหลี่ยมนะ
We're talking centimetres.
โอ้โห ไม่ได้กดปั่นลูกนี้กดยิงเลยนะครับ ครึ่งหลังครับรู้สึกว่ามันจะหน่วงนะ ครับครึ่งหลัง
Kimmich gets it back.
ไม่รู้ว่า
Hoists it forward.
เป็นเพราะ อัดคลิปด้วยหรือเปล่านะครับอัดคลิปจาก โทรศัพท์นะครับเวลาเล่น
Davis goes for the cross.
นี่ไม่ ได้กด
Big chance!
ปิดกดเน็ตนะครับโอ้ยเกือบโดนครับ โอ้ โห
Cleared away.
ประมาทไม่ได้นะครับ
And it's Vieira.
โยฮันครับอะไรพวกนี้ผม อยากได้มากครับไม่เคยได้เลย
And here's Owen. Chance!
โอ้โหเซฟอีกแล้วครับอาเดซอนนะครับ
Oh, that's a terrific save from the keeper.
ประตูแมนซิตี้ครับช่วงนี้ ฟอร์มดีมากครับ
Well, what can I say? Truly wonderful goalkeeping.
ไม่ธรรมดาจริงครับใครว่าแรง800 900 พันนี่ไม่ธรรมดาจริงนะครับ บางคนนี่ผมยังเคยโดนถล่มมา 4-1 ครับโอ้โหเซฟอีกแล้วครับ
Towering header! It's anyone's ball.
ไมเคิลโอเว่นเกือบไปแล้วโอ้โห
Chances keep on coming.
วันนี้หลังปั่น ป่วนครับ
They're awarded another corner.
ยังดีที่อาเดซอน เซฟไว้ให้ 2-3 ลูกแล้วครับ โยฮันครับโยนมาคิมิดโอ้
Header!
โห
Same again, same outcome.
อาเดซอน
This is proving to be a very good spell.
ใจเย็นลูก
The intensity is great, but
ดูก่อน ไม่ใจ
they've got to make it count.
โอ้ โอ้โหกิ๊กได้อยู่ จ่ายเข้ากลางเนมา เนต้าโอ้โหช้า
It's come loose.
ได้อยู่ เอ็มบัปเป้
He's there to receive it.
เนต้าโอ้โหช้าไปนิดนึงครับ
Cruyff.
มาแล้วครับเขาขึ้นมาแล้วครับคิมมิด
Davis.
เดวิส จี้มาแล้ว โอ้ย ทันไหม
Davis drives it forward.
โอ้โหช้ามากครับลามอส
Well, it's good stuff.
ช้าแต่ เก๋านะ
This is better.
แม่นนะเข้าบอล
This isn't the time to talk about risks now, Jim, is it? They just have to hurl everything at it and hope for a break.
Well, there's no two ways about it.
กิ
This is what they have to do.
กให้เนมาโอ้โหจ่ายไม่ถึงเอ็มบัปเป้ เมสซี่ตัดได้โอ้ยังไม่ได้ครับ
Maldini. Kimmich. Inzaghi.
เรายัง
Davis. And here's Inzaghi.
ช่วงนี้โดนบุกครับ มาอีกแล้วครับวิเอล่าโอ้โห ตัดได้นิดเดียวครับคิมิด
Keep calm and carry on.
เนต้า มาแล้วครับเนต้า
That's the job in a nutshell now.
รอเพื่อนก่อน เอ็มบัปเป้อีกแล้วครับโอ้โหหลอกไม่ผ่านแล้วครับคู่หลังเขา
It's a loose ball. And that's been won straight back.
พลิกไม่ได้เลย ครับ
Now it's Inzaghi.
แข็งมาก
Now it's Cruyff. Sergio Ramos.
อามอสให้อิเนสตาครับเราจะไม่เปลี่ยนตัวนะครับเดี๋ยวขอว่าเราถ่วงเวลาครับไม่เปลี่ยนแล้วครับ
Messi now on a hat-trick.
เมส ซี่
And it's Neymar.
วันทูกับเนย์มาร์
Hoists it high. Has a hit!
เอ็มบัปเป้ครับลูกนี้ครับโอ้โห
And surely now the result's beyond doubt.
กดวัน ทูนะครับ โอ้โหลูกนี้วันทูและชิปข้ามหัวเลยเนย์มาร์นะ
Now, looking back at that, that's how you play on the counter. Quick and decisive and ruthless with the finish.
กดจ่ายแล้วก็
I thought it was a stunning, stunning breakaway.
กดปัดนะครับ จ่ายแล้วปัดนะครับเราจะปัดชิปหรือ
Two up and very little time left.
จะปัดจ่ายนะครับ ได้หมด
Surely this is it.
อันนี้
Well, I think if they're going to have any hope from here, they'll need to see their more experience.
ปัด แบบชิป เฮ้ย
Had a shot!
โอ้โห ชนเสาครับ โอ้วันนี้ดวงดีเฉยๆครับที่
Davis.
อีกทีมหนึ่งเขาไม่ได้ประตูนะครับไม่ใช่ว่าเรา
Iniesta. Messi.
ฟอร์มดีอะไรนะครับ นี่ขนาดแรงพันนะครับโชคดีเฉยครับ
Neymar. Davis has a go! This could fall anywhere.
เดวิด ยิง โอ้โหส่องไกลครับ ปัดเอาไว้ได้ครับ
And that's it.
จบเกมนะครับ
Solid, if not especially fancy,
ก็
always in control.
ชนะไปแบบ
They did enough to win it.
สูสีนะ ครับไม่ใช่ว่าขาดนะ
Your reflections then, Jim?
ครับ
Yeah, they had a game plan which was about hammering away in central positions, and it paid off.
ยิง 8 ครั้ง ก็กรอบ 4เขายิง7 ก็กรอบ4 นะครับ เพียงแต่ว่าเราเซฟ เยอะเฉยครับประตูเรา
For me, they were persistent and ruthless.
ก็ยังไงก็ขอบคุณนะครับทีมที่มาเล่นด้วยกันนะครับ แล้วยังไง ก็ ใครอยากลองแผนนี้ครับลองไปหา ซื้อดูนะครับ เปอร์เชตติโน่นะครับ แล้วยังไงก็ คลิปนี้นะครับ ก็จะขอ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ดูเพื่อความบันเทิงครับผม ไม่ได้เล่นเก่งอะไรนะครับ ก็เล่น งูงูปลาปลาไปงั้นนะครับ มีทริคอะไรดีๆก็มาแนะนำกันได้นะครับ ในใต้คอมเมนต์นะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ